ว่ากันว่าคนในหมู่บ้านหายไปอย่างลึกลับ คนเหล่านั้นอาจจะถูกเสือโคร่งตัวนี้ล่า และจับกินไปหมดแล้วก็เป็นได้
Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
ตำนานเสือสมิง เรื่องราวลี้ลับหลายเรื่องถูกเล่าขานผ่านกาลเวลาจนเรียกกันว่าเป็นตำนาน ซึ่งไม่อาจฟันธงได้ว่าเรื่องราวเหล่านั้นเป็นเรื่องจริงมากน้อยแค่ไหน หรือถูกแต่งเติมอะไรมาบ้างแล้ว เสือสมิง ก็เป็นอีกเรื่องเล่าที่หลายๆคนคงเคยได้ยินได้ฟังผ่านหูกันมาบ้าง เสือสมิงคือผีหรือปีศาจที่มีรูปร่างเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ เชื่อว่าเสือสมิงเกิดจากเวทมนต์คาถาทางไสยศาสตร์ หรืออาจจะเป็นเสือที่กินคนเข้าไปมากๆ จนวิญญาณของคนที่ถูกกินไปสิงอยู่ในเสือตัวนั้น จนกลายเป็นเสือสมิง โดยปกติแล้ว เสือสมิงจะมีร่างเป็นคน แต่สามารถแปลงร่างเป็นเสือได้ในเวลากลางคืนและออกหาเหยื่อ หรือแปลงเป็นพระก็มี และตำนานที่จะนำมาเล่านี้ ก็เป็นตำนานที่น่าสนใจ และเป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันมากในประเทศไทย ซึ่งต่างบอกเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นจริงๆ ตำนานเกี่ยวกับเรื่องเล่าของพระธุดงค์ได้บอกไว้ว่า ได้มีพระธุดงค์รูปหนึ่งทำได้ทำการธุดงค์ไปถึงสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในบริเวณใต้เชิงเขาในป่าลึก ซึ่งตามตำนานท่านได้บอกไว้ว่า ในตอนแรกมองไกลๆเหมือนไม่ใช่สำนักสงฆ์เลย เพราะภาพที่เห็น เหมือนสำนักสงฆ์ร้างที่สภาพมีแต่ของเก่าผุพัง และมีหยากไย่ใยแมงมุมเต็มไปหมด ในตอนแรก ท่านเห็นแบบนั้น ท่านก็คิดว่าคงเป็นสำนักสงฆ์ร้าง และไม่มีพระสงฆ์อยู่แน่นอน แต่พอเดินเข้าไปใกล้ๆ และเข้าไปสังเกตการณ์ในสำนักสงฆ์นั้น ปรากฏว่า พระธุดงค์ท่านนี้ได้เจอกับพระรูปหนึ่งกำลังนอนจำวัดอยู่ ซึ่งลักษณะของพระรูปนั้นที่ท่านเห็นในแวบแรกคือ พระรูปนี้มีหน้าตาที่ดุร้าย และมีความรู้สึกว่าเหมือนท่านกำลังจ้องมองเสืออยู่ ในตอนนั้นเอง พระรูปนั้นก็ตื่นขึ้นมา และทำการทักทายพระธุดงค์ พร้อมกับเชิญชวนพระธุดงค์ว่า ท่านทำการธุดงค์มาไกล ถ้าท่านจะธุดงค์ไปต่อ แนะนำว่าให้จำวัดอยู่กับเขาก่อนหนึ่งวัน เพราะในผืนป่าแห่งนี้มีเสือที่ดุร้ายเป็นจำนวนมาก ด้วยความเป็นห่วงจึงแนะนำให้อยู่ก่อน และพอถึงรุ่งเช้าค่อยไปธุดงค์ต่อจะดีกว่า พระธุดงค์ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกแปลกๆ เพราะว่าในตลอดเวลาที่ท่านธุดงค์มานั้น ท่านไม่เจอสัตว์ร้ายใดๆเลย เจอแต่เพียงสัตว์ป่าทั่วไป และไม่ได้มีพิษภัยอะไร แต่ทำไมพระรูปนี้ถึงชวนพระธุดงค์นอนจำวัดกับเขาด้วยล่ะ เลยเกิดความสงสัยขึ้นมา แต่ด้วยระยะเวลาที่ธุดงค์ในตอนนั้นเป็นช่วงเวลาเย็นแล้ว เลยจำเป็นจะต้องจำวัดอยู่ที่นั่น แต่ไม่ได้จำวัดกับพระในสำนักสงฆ์นั้น ท่านได้ปฏิเสธพระรูปนั้น และได้บอกไปว่า เราจะขอพักอยู่บริเวณลานกว้างแถวแถวสำนักสงฆ์นี้แทนแล้วกัน ซึ่งพอพระธุดงค์ได้บอกไปแบบนั้น ทางพระที่จำวัดอยู่ก็ไม่ได้มีท่าทีอะไร ไม่ได้ปฏิเสธอะไร และบอกว่าให้เชิญอยู่ตามสบายเลย ในคืนนั้นเอง พระธุดงค์ก็นึกออกพอดีว่า ในขณะที่ท่านกำลังเข้าผืนป่านี้ ท่านได้รับคำเตือนจากชาวบ้านในขณะที่กำลังเดินเข้ามาว่า ท่านพระธุดงค์ หากท่านจะธุดงค์เข้าไปในป่านี้ และจะเข้าไปพัก แนะนำว่าให้ธุดงค์ไปให้สุดป่า และจะเจอวัดที่หนึ่ง ที่มีพระอาศัยอยู่จำนวนมาก และให้ไปพักที่นั่นดีกว่า เพราะว่าในป่านี้มีพระที่ร่ำเรียนวิชาทางสายอาคมมืด จนชาวบ้านเล่ากันว่า พระรูปนี้อาจจะเป็นเสือสมิงแปลงกายมาก็เป็นได้ เพราะว่ามีพระหลายรูปที่ธุดงค์เข้าไปในป่านี้ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ในเวลาตอนกลางคืนที่พระส่วนใหญ่เข้าไปพัก มักจะได้ยินเสียงเสือกำลังเดินวนรอบๆอยู่ในบริเวณที่พระนอนอยู่ ซึ่งเรื่องเล่านี้ ไม่ได้เกิดขึ้นกับพระแค่รูปเดียว แต่เกิดขึ้นกับพระหลายรูปมาก และพระแต่ละรูปกลับมาด้วยสภาพที่ย่ำแย่ พระธุดงค์ได้ยินแบบนั้น ก็รู้สึกว่าเป็นไปได้ไหม ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้อาจจะเป็นเสือสมิงแปลงกายมา ท่านเลยได้ทำการหยิบควายธนูขึ้นมา และลงคาถาอาคมว่า หากมีใครหรือหากมีสิ่งใดที่เข้ามาปองร้าย เข้ามาทำการรบกวน ขอจงให้ควายธนูของท่านปัดเป่าและไล่สิ่งนั้นออกไปให้หมด ในคืนนั้นเอง หลังจากที่พระธุดงค์ได้หลับไปแล้ว และวางควายธนูไว้เพื่อป้องกันตัวเอง ปรากฏว่าช่วงที่ท่านนอนอยู่ ท่านได้ยินเสียงเหมือนควายธนูกำลังหายใจอย่างรุนแรง และตะกุยดิน พร้อมที่จะต่อสู้กับอะไรบางอย่าง และในตอนนั้นเองก็ได้ยินเสียงเหมือนมีการปะทะกันของสัตว์สองชนิด แต่พระธุดงค์รูปนั้นก็ไม่ได้มีการลุกขึ้นมาดูแต่อย่างใด ได้แต่นอนหลับตาและและตั้งจิตภาวนาว่าขอให้ผ่านวันนี้ไปอย่างรวดเร็วด้วยเถิด ซึ่งเสียงที่พระธุดงค์ได้ยินนั้น ก็ได้มีการปะทะกันอยู่สักพักก่อนที่จะหายเงียบไป และในเวลารุ่งเช้า พระธุดงค์รูปนี้ก็ต้องการที่จะธุดงค์ต่อ เลยได้เข้าไปในที่สำนักสงฆ์ร้าง เพื่อที่จะเข้าไปกราบลาหลวงพี่ที่จำวัดอยู่ แต่ภาพที่ท่านเห็นในตอนนั้นคือ พระรูปนั้นที่เขาเห็นในตอนแรก มีสภาพสะบักสะบอมเหมือนไปต่อสู้กับอะไรมา จีวรฉีกขาด นอนแน่นิ่งไม่พูดไม่จา และหายใจอ่อนมาก เลยทำให้พระธุดงค์สงสัยว่า พระรูปนี้เขาไปทำอะไรมาในเวลาตอนกลางคืน แต่ในตอนนั้นเองท่านก็ไม่ได้อยากคิดอะไรมาก ท่านเลยได้ทำการลาพระสงฆ์ที่จำวัดอยู่ และทำการออกเดินทางต่อ แต่ก่อนที่จะออกเดินทางนั้น พระสงฆ์รูปนั้นก็ได้ฝืนตัวเองลุกขึ้นมา พร้อมกับบอกพระธุดงค์ว่า ถ้าท่านเหนื่อยอยากพักต่อ ท่านสามารถจำวัดที่นี่ได้อีกคืนหนึ่ง พระธุดงค์ก็ได้ปฏิเสธ และได้เดินทางออกจากสำนักสงฆ์นั้นไป และนี่คือตำนานที่พูดกันต่อมา และแต่ละคนเชื่อว่า นี่อาจเป็นเสือสมิงที่แปลงกายมา ต้องการที่จะจองเวรจองกรรม หรืออวดอ้างวิชาให้ดูว่า อย่าได้เข้ามาในพื้นที่แถวนี้อีก เพราะพื้นที่แถวนี้เป็นของเขานั่นเอง และอีกตำนานหนึ่งที่น่าสนใจมาก และเป็นตำนานที่คนพูดถึงมากเกี่ยวกับเสือสมิง ตำนานนี้เกิดขึ้นที่เขาใหญ่ในประเทศไทย เขาได้บอกไว้ว่า เขาใหญ่ในช่วงเวลานั้น ชาวบ้านกำลังเดือดร้อนกับปัญหาเสือโคร่งขนาดใหญ่ ที่มาจากไหนก็ไม่รู้ และบุกเข้ามาในหมู่บ้าน พร้อมกับจู่โจมคนในหมู่บ้าน ว่ากันว่าคนในหมู่บ้านหายไปอย่างลึกลับ คนเหล่านั้นอาจจะถูกเสือโคร่งตัวนี้ล่า และจับกินไปหมดแล้วก็เป็นได้ และปัญหาเหล่านี้ก็เกิดมาเป็นระยะเวลานาน และสร้างปัญหาให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นมาก พวกเขาเลยได้ทำการติดต่อไปที่เจ้าหน้าที่ตระเวนชายแดน เพื่อที่จะให้เข้ามาจัดการกับเสือตัวนี้ เพราะไม่ฉะนั้นอาจจะทำให้ชาวบ้านสูญหายไปเพิ่มอีกก็เป็นได้ แล้วตามข้อมูลเขายังได้บอกอีกว่าได้มีอยู่คืนหนึ่งที่เจ้าหน้าที่พักอยู่ในบ้านพักทรงสูง อยู่ดีๆเจ้าหน้าที่ก็ได้รู้สึกถึงแรงสั่นระดับหนึ่ง เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเขย่าเสาบ้าน หรือตะกุยเสาบ้านอย่างรุนแรง เขาเลยได้ทำการออกมาดู และมองไปข้างล่าง จากทางหน้าต่างปรากฏว่าเขาเห็นเสือโคร่งขนาดใหญ่กำลังตะกุยเสาบ้านอยู่ ซึ่งในตอนนั้นเองที่เขาเห็น เขาก็รู้เลยว่า เสือตัวนี้แหละคือเสือที่ชาวบ้านพูดถึง เขาเลยได้ทำการหยิบปืนขึ้นมา ยิงเสือตัวนั้นไปหนึ่งนัด ก่อนที่เสือตัวนั้นจะคำรามออกมาและวิ่งหายไปในป่า ต่อมาในเวลารุ่งเช้า เจ้าหน้าที่ก็ได้ตามรอยเลือดของเสือตัวนั้นไป ปรากฏว่าไปถึงจุดจุดหนึ่งในบริเวณใต้หน้าผา เขาก็ได้พบกับปล่องโพรงที่หนึ่ง และคาดว่าอาจจะเป็นที่อยู่ของเสือตนนี้ และรอยเลือดก็ได้มาประจบอยู่ที่หน้าโพรงนี้พอดี จึงสอดส่องเข้าไป ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นนั่นคือ เป็นสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งกำลังนอนแน่นิ่งอยู่ในโพรงนั้น แต่สิ่งมีชีวิตตัวนั้นไม่ใช่สิ่งมีชีวิตธรรมดา เป็นสิ่งมีชีวิตที่ครึ่งล่างเป็นเสือ แต่ครึ่งบนเป็นมนุษย์ ซึ่งตรงนี้ทางชาวบ้านเขาคาดการณ์ว่า น่าจะเป็นเสือสมิงที่ยังคืนร่างไม่สมบูรณ์ แต่ทนพิษบาดแผลไม่ไหว จึงนอนตายคาสภาพนั้น สำหรับตำนานเสือสมิงก็จบลงเพียงเท่านี้ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ